ท็อตแนมฮอสเปอร์สโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกแถลงการยืนยันว่าเดยันคูลูเซฟสกี้ ปีกทีมชาติสวีเดน ได้รับบาดเจ็บหัวเข่า จากเกมเปิดบ้านพ่ายคริสตัลพาเลซ0-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และต้องเข้ารับการผ่าตัดทันที เกมกับพาเลซนั้นคูลูเซฟสกี้ค่ะ ได้รับบาดเจ็บ และโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 19 ซึ่งการผ่าตัดครั้งนี้จะทำให้ดาวเตะวัย 25 ปี หมดสิทธิ์ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ด้วย โดยสเปอร์ระบุว่าเราสามารถยืนยันได้ว่าเดยันคูลูเซฟสกี้บาดเจ็บกระดูกสะบ้าเข่าข้างขวาในเกมพรีเมียร์ลีกกับคริสตัลพาเลซเมื่อสุดสัปดาห์ หลังปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ เขาจะเข้ารับการผ่าตัดในวันนี้ และจะเริ่มฟื้นฟูร่างกายกับทีมแพทย์ทันที เราทุกคนอยู่เคียงข้างนายนะ เดกี้สำหรับการบาดเจ็บของคูลูเซฟสกี้ส่งผลให้สเปอร์ขาดนักเตะคนสำคัญเพิ่มอีก ต่อจากเจมส์แมดดิสันและลูคัสเบิร์กวาวสองมิดฟิลด์ที่เจ็บไปก่อนหน้านี้ โดยอันปอสเตโคกูโค้ชชาวออสเตรเลีย ก็ตั้งเป้าจะพาพลพรรคไก่เดือยทอง คว้าแชมป์ใบแรกต่อจากถ้วยลีกคัพเมื่อปี 2008 ให้ได้ ขอบคุณภาพจาก Facebook Tottenham Hotspur ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN